ในที่สุดก็ เสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้ว คลองไส้ไก่ ในสวนมะพร้าว วันนี้ทำสำเร็จเสร็จเรียบร้อย <laughs> เอาน้ำทดสอบใส่ปูพยางพลาสติกเรียบร้อยแล้ว เปิดน้ำให้ล้นฝั่งบ่อ ไปถึงสวนมะพร้าว วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ระยะทางประมาณ สามสิบ เมตร โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะ ขุดดิน แต่ก็ดีนะ ได้ออกกำลังกายไปด้วย นะ สวนมะพร้าว ก็จะได้น้ำ ครับ นี่คือ คลองไส้ไก่ของเราสำเร็จแล้ว เปิดน้ำใส่เป็นที่เรียบร้อย